มาครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูเช่นเคยกันนะครับผมนะวันนี้เราก็กลับมาต่อกันกับ Dying Light 2 Stay Human ใน part ที่ 16 กันแล้วนะจ๊ะ มาคราวก่อนเรานัดพี่ Hakon เอาไว้ตรงนี้นะต้องมาเจอกันหน่อยเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยจุดเริ่มต้นของการโดนหวดจนสลบครั้งแรกด้วย <laughs> มา สวัสดีครับพี่
Hakon.
Hakon อยู่ปะเนี่ย
Ah, you're finally here.
โอ้โห มาสักทีนะ
Let's go.
ไปได้เวลาไปละ
When Yana heard you were coming, she grabbed Sarah and they left.
นี่พอจา น่าได้ยินว่านายจะ มานี่เธอลากซาร่าหนีไปแล้วนะ
Seems they weren't too fond of you.
ดูเหมือนว่าพวก เธอจะชอบนายมากเลยเนี่ยสงสัยจะเขินคงไม่กล้า สบตาแล้วเราจะอุ้ยอะไรวะเนี่ย
And where are we,
เฮ้ยโอ้โหมันกะเอาตายจริงวะโอ้โหมันไม่ได้เล็งใช่ไหมเนี่ยยิงกดอย่างเดียว
Calm down, just let me see.
ใจเย็นก่อนนะขอดูแผลหน่อย
Let me see, I'll help.
เอามาให้ดูก่อนไม่เดี๋ยวก่อนอย่า
I'll help.
พึ่งก็บอกให้เอาแผลมาให้ดู
Show me.
ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวที่คอมันมีอะไรวะ
Relax, you're gonna pull through. What's that?
อะไรวะเนี่ย
The wound from the Lazarus?
ที่มันแผลจากลาซารัสป่ะเนี่ยเอาไอ้
You say you killed Lucas.
นี่ มึงหลอกกูมาตลอดแล้วเนี่ย
If not for those brass knuckles, it would only took a few seconds to do the job.
นี่ถ้าเกิด ว่าไม่ติดพวกสนับ มือนั่นแล้วก็ จะคง จัดการ ในหมอนั่นได้ไม่นานหรอก
I thought he was a better fighter.
นึกว่าหมอนั่นจะเก่งกว่านี้สิอีกนะ
The fuck are you saying?
พูดบ้าอะไรของนายวะเนี่ยแผลใหญ่ขนาด
No point denying it with this wound, right?
So you carved out his tattoo and planted it on Barney.
นี้เฉย ๆไปก็ไม่ประโยชน์ละ งั้นคนที่ลอกรอยสักแล้วไปโบ้ยให้บาร์นี่ก็คือนายใช่
Waltz,
ไหม
he ordered the kill.
วอลส์เป็นคนสั่งเองอะ
You're working with Waltz and you didn't tell me?
นายทำงานให้วอลส์เราไม่คิดจะ บอกเลยเหรอ
You piece of shit.
ไอสัตว์ ละเลวเอ้ย
Oh, you don't get it, kid.
นายไม่เข้าใจหรอกไอ้หนู
Waltz would have killed me, you see, like he killed Dylan.
วอลส์ฆ่า ฉันแน่นายก็เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ดีแลน
And anyone who defies him.
จะใครหน้าไหนก็ขวางเขา ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
I have to get out of here, get it?
ฉันต้องออกไปจากที่ นี่ เข้าใจไหม
I couldn't have told you.
ฉันถึงจะบอกนายไม่ได้
Why? You know he's the one who tortured me in the past.
นายก็รู้นี่ว่ามันเคยทรมานฉันตอนเด็กมา ก่อน
I didn't tell you in order to protect you.
ฉันไม่บอก นายก็เพื่อปกป้องนายไงล่ะ
So what if you find out something
สมมตินายรู้เรื่องอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็
about your sister?
เกี่ยวกับน้องสาว นาย
Waltz will kill you.
วอลส์มันฆ่านายแน่
Where is he?
มันอยู่ที่ไหน
Ah, fuck!
กูถามว่ามันอยู่ที่ไหนกูบิดหัวนม
Where is Waltz?
ขาดเลยนะจริงๆต้องไปเจอ
Supposed to meet him under the electric car factory in the GRE tunnel.
กันที่โรงงานรถไฟฟ้า ในอุโมงค์ของ GRE อะตกลงที่ไหนกันแน่ เนี่ย
Hey, then I'm fucking dead here, understand?
เอเดน ฉันตายแน่เข้าใจไหม
They're gonna kill me.
พวกมันจะฆ่าฉันเนี่ย
You'd leave me.
นายจะทิ้งฉันเหรอ
You'd leave me now.
นายจะทิ้งฉันตอนนี้เนี่ยนะ จริงๆมันก็สมควรโดนนะ <laughs> แต่ด้วยความที่เราเป็นคนดีไงแล้วเอาพูดตามตรงนะมองในมุมมองที่ดี มันก็ช่วยเรามาเยอะเหมือนกันนะไอพี่ Hakon เนี่ยไม่รู้ว่าต้องเจอกันอีกหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับมึงอีกแล้วกัน
I should leave you to die for what you did.
นะกู ควรจะปล่อยให้มึงตายจากสิ่งที่มึงทำเอาไว้
Why wouldn't you?
งั้นทำไมไม่ล่ะ
I'm gonna find that sniper first.
เดี๋ยวขอ ไปหามือปืนก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเล่าอีกทีนึงถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกก็จะเล่านะ
Really?
เอาจริงดิ
You do that for me?
ได้ทำเพื่อฉันเหรอเนี่ย
A life for a life.
บุญคุณต้องทดแทนหนี้แค้นต้อง ชำระ
After that, we're fucking done.
หลังจากนั้นเราก็จบกัน อันนี้เอาไปเป็นของขวัญเตือนใจว่าสิ่งที่มึงทำมันขนาดไหน <laughs> มาจ้าเอ๋สวัสดีจ้ายังอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันจะยิงเราไหมเนี่ย เจอมือ sniper หรือยังอะยังอะยังไม่เจอใช้กล้องส่องทางไกลสิหุบปากไปเลยนะ
No, nothing. Shut up. I'm done listening to your sage advice.
นายขี้เกียจจะฟังคำแนะนำจากมึงแล้วเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าเราโผล่ขึ้นไปนี่มันจะยิงเราไหมเนี่ย ฉันรู้นะว่าฉันทำ พลาดไป
Let's leave it at that.
ก็ตามนั่นแหละ ไหนถ้าขึ้นไปตรงนี้มันจะยิงเราปะวะมันยังอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวขอส่องกล้องนิดนึงตรงนี้มันส่องลอดไม่ได้ อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย อุ้ยโอ้ย
Those bolts fly far and fast.
ไอ้ลูกดอกพวก นั้นนะมันมาไกลแล้วก็เร็วมากด้วยนะ
Find something to hide the hide.
หา ที่ซ่อนหน่อยก็ดีเหมือนกัน
Tell me something I don't already know, Hakon.
ช่วยบอก อะไรที่กูไม่รู้ทีเถอะนะไอคอน เดี๋ยวขอ up skill แป๊บนึงก่อนแล้วกันนะ มี skill อะไรที่เป็นประโยชน์ตอนนี้มั้งวะเนี่ย อันนี้ parry อันนี้ stealth ไหนอันนี้คืออะไร อันนี้เหยียบหัวแล้วก็โดดถีบ นี้ skill ธนูโอเคไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เลยตอนนี้ งั้นเดี๋ยวดอง point ไว้ up คราวหน้าแล้วกันนะ ปาลงท่อเลยดีกว่า เฮ้ยโอ้โหหูยตกใจหมดเลยแม่งค่อนข้างสูงเลยเมื่อกี้ <laughs> นะถ้าไม่มีถุงขยะนี้น่าจะเจ็บตัวพอสมควร ขอหลบนิดนึงก่อนแล้วกันนะ จากคำแนะนำของไอคอนนะเขาบอกให้เราหลบไว้นะ พยายามอย่าอยู่ในที่โล่งจะได้ไม่โดนยิง แปลว่ามันต้องยังอยู่แถวนี้ โอเคผมคิดว่าน่าจะอยู่บนหลังคาตรงนู้นหรือเปล่าวะ แต่ไม่เห็นอุ้ย คือมันเห็นเราแต่เราไม่เห็นมัน หาทางขึ้นก่อนแล้ว กันนะ
Watch out for all the chemical waste.
ยังไงก็ระวังพวกสารเคมีด้วย แล้วกันนะ
I got eyes, Hakon.
กูมีตานะไอคอนไม่ต้องบอกกูหรอกอันนี้เอเดนพูดนะไม่ใช่ผมพูด <laughs> นะเดี๋ยวเข้าใจผิด คือผมเข้าใจมุมมองของทุกคนนะอุ้ย
You all right?
เอเดนยังดีอยู่หรือเปล่า
Yep, I'm fine.
ยังสบายดีอยู่
I see him.
เจอตัวแล้วเอาแย่งตัวเองพูดอีกแล้ว
To the roof. Shut the tank.
อยู่บนเอาอะไรเนี่ยรู้เอาเท่าที่รู้ก็คืออยู่บนหลังคาแหละวิ่งไปนู่นละ เก่งงั้นไปทางนี้แล้วกันอุ้ยโอ้ยมันเตรียมการทั้งหมดแล้ว โอ้โห
Prick's got an eagle eye.
แบบว่าไอ้หมอนี่มันมืออาชีพจริงๆนะมันวางกับดักเอาไว้ด้วยแบบเนี้ย เดินผ่านทีก็คือ <laughs> ไฟท่วมตูดอะ มาขึ้นกันต่อดีกว่า อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมนะผมเข้าใจพี่คอนนะเข้าใจพี่เอเดนด้วยพี่เอเดนก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธนะเพราะว่าเรื่องที่พี่คอนสร้างไว้เนี่ยเกือบทำสองฝ่ายฆ่ากันตายไปแล้วนะแถมทำเราเสียเวลาวิ่งวุ่นวนไปวนมาด้วยนะ <laughs> อันนี้ประเด็นหลักเลยคือกูขี้เกียจนะอย่างที่สองคือผมเข้าใจพี่คอนเหมือนกันนะพี่คอนก็อยากจะมีชีวิตรอดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่ทำก็โดนวอลสั่งเก็บก็ไม่ทำไม่ได้ แต่แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคือมันเรื่องมันใหญ่เกินไปแล้วอะ ฮึบ เฮ้ยเจอตัวแล้วอย่ายิงสวนแล้วโอ้ยมันไม่ยิงสวนมันผลักกูลงมาเลย
Ah, shit, he dropped the ladder.
เวนเอ้ย มันพังบันไดทิ้ง
Well, so much for surprise.
ไอหมอนี่นี่มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะ
We figured something out.
งั้นต้องหาทางอื่นละ ไปงั้นก็เข้าทางนี้เลยแล้ว กัน
Still in one piece?
มีอะไรให้โอ้โห
For now, yes.
มีเห็ดให้เก็บอัน นึ
Gotta get behind him somehow.
ง ผมเก็บเห็ดก่อนแล้วกันนะอุ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยอะแต่มันเหมือนจะอยู่ข้างในตึกแต่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้น ก็เดี๋ยวตามตัวก่อนแล้วกันนะ โหนก่อนหนึ่งทีตามสีเหลืองไปก่อนโอ้ยเสียวเสียว <laughs> นะพื้นที่แคบๆกิ่วๆนี่คือไม่ถนัดเลย
William Tell
แม่งยิงแม่น เป็นวิลเลียมเทลเลยเนี่ยนะ
can't be like that.
Who else wants to kill you, Hakon?
ใครอยากจะฆ่านายอีก Hakon นะพวกเอเธอร์เหรอหรือพวก PK
Aitor? The PKs?
I lost track ages ago.
ไอ้พวก นั้นนะมันตามตัวฉันไม่ทันหรอกอันนี้เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับผมนะถ้าเกิดใครรู้แล้วก็ถือว่าคุณโคตรจะเก่งเลยคือก่อนหน้านี้พี่คอนเขาพูดถึงวิลเลียมเทลใช่ไหมคือวิลเลียมเทลเนี่ยเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะบุคคลระดับ legendary ตำนานนะผมไม่แน่ใจว่ามีตัวตนจริงป่ะหรือเป็นเรื่องเล่าคือเขาเป็นเหมือนชาวพื้นบ้านของแถบไม่แน่ใจว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าสแกนดิเนเวียผมจำไม่ได้แล้วแต่เหมือนประมาณว่ามันมีเรื่องว่าเขาไม่ยอมทำความเคารพใครหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะแล้วก็มีคำสั่งลงโทษเขาลงมานะโดยการแบบว่าจับลูกชายเข้ามาแล้วก็แอปเปิลวางไว้บนหัวนะแล้วก็ให้เขายิงแอปเปิลที่อยู่บนหัวลูกแล้วเขาก็ยิงได้จริงๆด้วยนะยิงแอปเปิลนะไม่ใช่ยิงลูกตัวเองนะ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องเพิ่มเติมก็ไปหาอ่านเอานะจ๊ะไม่เล่าแล้วเพราะว่า <laughs> จำไม่ได้แล้วไม่ได้อ่านมานี่คือเกือบ10 ปีแล้วนะ ไป ค่อยๆย่องแล้วกันนะมือสไนอยู่ข้างหน้านี้ละ อุ้ยแย่ละพื้นปูนลั่นพื้นปูนมันลั่นได้ไงวะ นี่จับตัวได้ละไอ้เวน
What?
อะไรวะเนี่ยอุ้ยโอ้ยโดนเตะกล่องดวงใจโอ้ ดูจากสภาพแล้วจุกหน้าดู
Why are you protecting that asshole?
ไปปกป้องไอ้ตูดนั้นทำไมวะ
Who sent you?
ใครส่งเธอมาเนี่ย
Fucking Santa Claus.
ซานตาคลอสมั้ง
This has nothing
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับนายเลยนะอุ้ยโอ้ยนึกว่าจะโดนซะแล้วตกใจหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ใจเย็น
You gotta pick your friends better.
คราว หน้าหาเพื่อนที่ดีกว่านี้หน่อยนะอุ้ย อุ้ยทำไมเจ๊ดุจังเลยอ่ะยังไม่ทันทำอะไรเลย
Why are you hunting Hakon?
ตามล่า Hakon ไปทำไมเนี่ย
Is this about killing Lucas?
นี่เรื่องลูคัสหรือเปล่า
Tell Hakon that it's not over yet.
บอกฮา คอนนะ ว่ามันยังไม่จบ
Hey, hey,
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเจ๊เอาเจ๊บินได้
hey, hey, hey,
บินเป็นเซลด้าเลย โอ้ยจุก โอ้ยคนไม่รู้จักทักกันแรงเหลือเกินนะนี่ถ้ารู้จักจะทักกันแรงขนาดไหนเดี๋ยวเมื่อกี้เจทิ้งธนูไว้ลูกหนึ่ง ปะ
Hakon, you still alive?
ฮัลโหล Hakon ยังมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย ก็ถือว่ายังอยู่ดีนะ
Hakon, she got away.
Hakon เธอหนีไปแล้ว ล่ะ
But you're safe.
ตอนนี้นายปลอดภัย ละ
For now.
สำหรับแค่ตอนนี้นะเธอเหรอเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย เวนเอ้ย
Yeah, and I don't think she likes you.
เหมือนว่าเธอจะไม่ชอบขี้หน้านายด้วย นะ
That sounded personal.
ฟังแล้วเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเหรอ แย่แล้วศัตรูเยอะซะด้วยเดาไม่ถูกเลยแต่คิดว่าพอจะรู้เป็นใครก็ระวังหน่อยแล้วกันนะเอเดน ยายนี่นะค่อนข้างอันตรายเลยล่ะนะ
And noted.
จะจำ ไว้แล้วกันนะ
Now I'm going to the central loop.
เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัลรูปละยังไงก็ระวังวอลส์ไว้หน่อยก็ดีนะเอเดนพวก renegade อยู่แถว center เต็มไปหมดเลยนะแล้วหมอนั่นกำลังร่วมมือกับพวกมันอยู่ มันกำลังตามหากุญแจที่นายมีอ่ะ
I'm done listening to your advice.
พอแล้วไม่ต้องพูดเยอะแล้วเหม็นขี้ฟันเหลือเกิน
Sophie,
เปิดแบบโมโห เลย
I'm gonna need your help getting to the center.
เจ๊ครับช่วยพาไปที่ center หน่อยได้ไหม
Guy who was supposed to get me there, he...
คือคนที่จะพาผมไปมันแบบว่า
Well, things got complicated.
มีปัญหานิดหน่อยอะตอนนี้
Aitor's men are still fighting.
คือ ตอนนี้คนของเอเตอร์ยังไม่ยอมแพ้เลยอะ
They barricaded themselves inside the tunnel.
นะพวกเขาแบบอุดกั้น อุโมงค์ไว้ อะ
I can't help you.
ช่วยอะไรไม่ได้จริง
What about our agreement?
เอาแล้วที่เราตกลงกันไว้ล่ะเจ๊
Relax.
ใจเย็นก่อนนะฟัง ก่อน
There's another way through.
นะยังมีอีกทางหนึ่งอยู่
An old tunnel under the hills near the Tango Motel.
คือมันมีอุโมงค์ เก่า แถวแทงโก้โม เทลอะ
It was used by smugglers.
พวกขนของเถื่อนชอบใช้กันเมื่อก่อน อะพวกพีเคยังไม่รู้เลยมีทางนี้อยู่
Peacekeepers didn't even know about it. It's been closed for years.
มันปิดตายมาหลายปีแล้วล่ะ
But if you manage to start the generators,
แต่ถ้า เกิดว่านายเปิดเครื่องปั่นไฟได้แล้วก็
you might be able to get to the center.
น่าจะไปถึง center ได้ไม่ยากนะ
<laughs> And you're telling me this
แล้วเพิ่งจะมาบอกกันตอนนี้เนี่ยนะ
just now.
ก็ต้องขอโทษแล้วกันนะเอ
Sorry, Aiden.
เดน
I want to help you.
ฉันเองก็อยากช่วย นายนะแต่ที่
But most of all, I have to help the Bazaar.
สำคัญกว่าคือฉันต้องช่วย Bazaar ก่อน นะ
Good luck, Pilgrim.
ขอให้โชคดีแล้วกันนะ อย่าบอกนะว่ามันคืออุโมงค์ที่เราเคยตกลงกับแจ็คกับโจเอาไว้ <laughs> แล้วผมหาไม่เจอด้วยนะอุโมงค์นั้นน่ะโอ้โหอยู่สุดล่างเลยเหรอก็ว่าทำไมหาไม่เจอแม่งอยู่สุดแมปเลย โอเคคือป่านนี้แจ็คกับโจน่าจะแบบว่าไปไกลแล้วมั้งเขาไม่น่าจะรอเราแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วไปเดี๋ยวเราก็ไปทำหน้าที่ของเราต่อดีกว่าแล้วมีกูนเฝ้าด้วยไงงั้นขอไม่สู้แล้วกันนะเสียเวลา ไปกันเลยดีกว่า ฮึบ สวัสดีจ้าแถวนี้มีคนอยู่เปล่าอุ้ยมีตัวหนึ่งป่ะถ้างั้นเราก็ ขอสักตัว2ตัวแล้วกันนะ ไงมีแค่2ตัวใช่ไหมโอเคงั้นไปต่อ <laughs> อุ้ยเหมือนข้างในจะมีอีกป่ะ ไม่เป็นไรไม่ครนามือหรอกบอกเลยว่าอาวุธเราหนักหน่วงมากตอนนี้ นี่พ่นไฟเลยเจอปานอัคคีเข้าไปหน่อย เรียบร้อยหมด2ตัวนี่เหลืออีกตัวหนึ่งเอ้าตัวนี้อยู่ดีๆก็สิ้นอายุไขไปเองซะอย่างนั้น <laughs> สงสัยแก่มากแล้วมาเดี๋ยวขอค้นแถวนี้ให้หมดอุ้ยข้างหลังมีอีกว่ะ ขอค้นรถก่อนแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะมันเอ้าค้นไม่ได้แล้วจะขึ้นไอคอนทำไมวะเนี่ย งั้นก็ไปกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวขอดูก่อนมีพยาบาลป่ะโอเคไม่มีข้างหลังเริ่มมาเยอะแล้วเรารีบไปกันเลยดีกว่าพอดีขี้เกียจสู้แล้วตอนนี้ มากดตุ่ม
Locked.
อ้าวเหมือนจะล็อกนะ
Gotta find another way.
ต้องหาทางอื่นเข้าไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดินเร็วเหรอเดินเร็วจังเลยอ่ะ เรียบร้อยจัดการได้ก็ปล้นเลยนี่รูดของให้หมดมีน็อต10ตัวจัดมาเลยมาเดี๋ยวเราตามสีเหลืองไปก่อนแล้วกันนะอุ้ยตรงนี้เหมือนมีของ ขอกันเลยไม่มีอะไรโอ้โหมีความว่างเปล่ามาให้
Aiden,
เอเดนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
you there?
Yeah,
อยู่นะ
kind of.
ยุ่งอยู่นิดหน่อยอะมีอะไร
Bit busy.
Just letting you know we've detected movement among the PKs.
คืออยากจะบอก เฉยๆว่านะเราเห็นว่า PK มีการ เคลื่อนไหว
They're looking for you.
มันกำลังตามหา นายอยู่
Take care,
ก็ ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีขอให้โชคดีแล้วกันนะ
and good luck.
ขอบคุณที่บอกนะครับเจ๊ มากระโดดอีกหนึ่งชั้นอุ้ยไม่ถึง สงสัยต้องเพิ่ม speed ตอนวิ่งหน่อยละมาลองใหม่ เดี๋ยวขอเล็งดีๆเพิ่มระยะดีๆก่อนฮึบ โอ้โหได้สักทีมาขอมุดนิดนึงก่อนแล้วกันนะ ไหนขอดูหน่อยยังไงต่อโอ้โหตรงนี้ทางค่อนข้างไกลแต่ไม่ใช่ว่าจะไปไม่ถึง นี่โอ้โหอันนี้ค่อนข้างไกลเลยฮึบ ลงตรงนี้แหละ อุ้ยมี shortcut ด้วยขอเปิดก่อนแล้วกันนะ โอเคทีนี้เราก็เข้าอุโมงค์กันเลยดีกว่าจะได้ไปที่ center สักทีนะ โอ้โหแล้วแบบมัน สูงอะจะเป็นไรไหมเนี่ย
The GRE tunnel. This could be the place Hakon talked about,
อุโมงค์ของ GRE เหรอ เนี่ย นี่อาจจะเป็น ที่ที่ Hakon เคยบอกไว้แต่ว่าไม่เห็นวอลส์เลยนะไม่เห็นวอลส์วอลอยู่ไหนรู้หรือเปล่าอะ
but no sign of Waltz.
ขอเปิดไฟนิดนึงนะมองไม่ค่อยเห็น เรียบร้อยมาได้น็อตมาอีก6ตัวโอ้โหแม่ง เก็บน็อตไปกับตัวทำไมวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปที่เป้าหมายของเราก่อนดีกว่านะครับผมนะ เอ้าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
<sighs> Damn it.
เวรกรรม
Maybe there's some kind of generator around here.
น่าจะมีเครื่องปั่นไฟอยู่แถวนี้แหละโอเคโอ้ต้องเดินตามสายไฟใช่ไหมเนี่ย มาเดินตามสายก็เดินตามสาย เดินมาตรงนี้โอ้ไม่ได้ไกลนี่หว่าเครื่องนี้ปะเนี่ย เปิดก่อนเลยแล้วกันนะ จะระเบิดปะเนี่ย <laughs> เก็บก่อนเลย โอเคในเมื่อเราเปิดเครื่องปั่นไฟแล้วงั้นก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะเอากดไม่ได้เอาเดี๋ยวก่อนนะมันยังบอกให้เราหาอยู่แปลว่ามันมีมากกว่า1เครื่องเหรอ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินหาเอาแล้วกันตามสายไฟไปก่อนตอนนี้ สายมาทางนี้ อ้อมมาที่เอาสายขาดหรืออะไรวะเนี่ยเอาอ้อมเข้าใต้ท้องรถ นะเดี๋ยวนี่มันคนละสายหรือสายเดียวกันวะเนี่ย เอาสายไหนวะงงไปหมดละ อ่ะมีสายตรงนี้อ่ะเดินตามสายนี้แทนแล้วกันนะเอาตรงนี้มีกล่องงั้นก็ขอเปิดหน่อยแล้วกันนะ จะมีอะไรมาให้หรือเปล่านะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหมี DIY grenade เอ้ยมีระเบิดมือมาแล้วก็มีรองเท้ามาคู่หนึ่งโอเคถือว่าใช้ได้อยู่นะงั้นก็ไปหาเครื่องปั่นไฟต่อ <laughs> ไหนสายมันมาตรงนี้อันนี้ไงอีกหนึ่งเครื่องเปิดเลย เฮ้ยอะไรวะ วอลทายเหรอ มันยังเช้าอยู่เลยนะแต่ในนี้มันไม่มีแสงเข้ามานี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าจะไม่ใช่โอ้ยถ้าจะไม่ธรรมดาซะแล้วโอ้โหแม่งผลักประตูมากระแทกหน้ากู มึงตัวอะไรเนี่ย พังประตูเหล็กให้มันกระแทกหน้ากูได้แบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
Just what I needed.
เยี่ยมไปเลย ฮึบโอ้โหกิ้งหลบโคตรจะเท่ ถ้าจะไม่ธรรมดาละไอ้นี่มันพุ่งชนแบบนี้ได้ ฮึบ เอ้ยจุดอ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยเห็นมีตุ่มส้มๆอะไรใหญ่ๆข้างหลัง ไม่ลองไม่รู้คงต้องขอลองสักหน่อยแล้วกันนะ มา ฮึบโอ้โหเกือบหลบไม่ทัน เอาอุ้ยโอ้โหมันชนโคตรแรงเลยอะ นึกว่าโดนรถ10 ล้อชน เฮ้ยไอหมอนี่ใช้ได้นี่ไงที่หลังจริงด้วยโอ้ยตรงอื่นมันทุบไม่เข้าหรือว่าที่หัวมันทุบได้วะเฮ้ยเดี๋ยวขอหลบก่อนแป๊บหนึ่งขอฮิวเลือดก่อนนะกันนะ <laughs> ไม่ไหวละ มา ตรงอื่นทุบไม่ได้จริงด้วยโอ้โหมันเฮดบัตโคตรแรงเลย เข้ามาอึ๊บจึ๊บ หันหลังหน่อยขอตีหลังหน่อยแล้วกันนะ อุ้ยโอ้โหมันหันมาสวนทันทีเลยไอ้หมอนี่อย่าเพิ่ง เมื่อกี้มึงซ้ำศพกูทำไมยังลุกไม่เสร็จเลยนะลุกไม่เสร็จจะขยับตัวไม่ได้นะเข้าใจหรือเปล่าแล้วมาทำกันอย่างนี้มันโกงกันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ชนกำแพงไปดีขอตีหลังเลยไม่โลภไม่โลภขอทีเดียวพอมาพุ่งมาเลยพร้อมรับมือ มีอีกไหมพุ่งมาพุ่งมาทางนี้เอาไปไหนละ พุ่งให้มันชนเนี่ยแบบนั้นแหละเสียเวลากูจริงๆเลยเนี่ย นี่ตีหลังแอ่นเลยถีบสักทีดิหมั่นไส้เหลือเกินนะแม่งเมื่อกี้กำลังจะลุกอยู่ดีๆพุ่งมาชนเลยลุกไม่เสร็จขยับตัวไม่ได้อะ ปาเปิดเครื่องเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเครื่องนี้มันเปิดกระบวนการเปิดมันเยอะจังเลยเครื่องเมื่อกี้คือแบบว่าบิดสวิตช์ทีเดียวพอ หรือทุกอย่างมันเซ็ตไปหมดแล้ว ใครอะโอ้โหแล้วมาเป็น บอยแบนด์เลยไง
Well, look what's behind door number one.
นี่ไงเวลาเราจะเปิดตัวเป็นกลุ่มแบบเท่ๆต้องมีหนึ่งคนที่นั่งกับ
Aiden,
พื้นเสมอ
you don't call,
น้องเดน
you don't write.
ไม่โทรมาหาไม่
It was such a promising friendship.
เขียนมาลาเป็นมิตรภาพที่แสนวิเศษจริงๆเลย นะ
Waltz ordered Lucas's death.
วอลส์เป็นคนสั่งเก็บลูคัสนะ
Detective Aiden won't rest until he solves the case.
ดูเหมือนว่า นักสืบเอเดนที่จะไม่หยุดพักจนกว่าจะไขปริศนาได้ สินะ
You expect me to believe you?
นายคิดว่าฉันจะเชื่อนายเห รอแล้วทำไมต้องเชื่อด้วย
Why would I?
Because Waltz is here.
ก็เพราะ วอลส์อยู่นี่ไง ล่ะ
Hang on.
เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนนะ
Boys, search the tunnel.
หนุ่มๆไปค้นอุโมงค์ให้ทั่วเลย
And why would Waltz have Lucas killed?
แล้วทำไมวอลส์ต้องอยากให้ลูคัสตายด้วย
To weaken the PKs, to put a wedge between you, spread chaos.
ก็ทำให้พวก PK อ่อน กำลังลงไงแล้วก็สร้างความขัดแย้งแล้วก็สร้างความวุ่นวายด้วยแต่ไม่รู้ว่าทำไมเอ้าไอ้นี่เดินชนเดี๋ยวกูกระชาก
I don't know his plans.
I fucking hate politics.
เขาแม่งเลย กูละเกลียดการเมืองเอาเรามาผลักกู แล้วการเมืองมันจะหาย
And you picked the wrong side.
ไปไหมล่ะ นายเลือกข้างผิดละ
What else is there to discuss?
ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว เอเตอร์ พวกมันโจมตีศูนย์บัญชาการไอ้พวกประชาชนชาว Barzaa มันยึดสายรถไฟใต้ดินไปแล้ว อ้าว
What the fuck?
อะไรวะ เฮ้ยประตู
Come on, grab that door.
เฮ้ยจับประตูไว้
This cunt did it.
ไม่ทันแล้วโดนขังกันหมดแล้ว
Quiet!
เฮ้ยเงียบก่อนดิ
I warned you, Aitor.
เตือนแล้วนะเอเตอร์ โอ้ทามันยังแอกอะ
The electricity's off. We need to find the fuse box.
<laughs> ตอน นี้ไฟโดนตัดแล้วเราต้องหากล่องไฟให้เจอก่อน
What's going on here?
เกิดอะไรขึ้นที่ นี่
Who turned it off?
ใครปิดมัน
Who do you think?
คิดว่าใครล่ะ
You're gonna be a smart ass now.
เฮ้ยคิดว่า ฉลาดมากเลยเหรอฉุนเฉียวมากเลยตอน นี้
I'm just saying,
เฮ้ยแค่จะบอกเฉยๆเนี่ย
let's get him.
ว่าไปจับมันกันดีกว่าเนี่ย
Well, you can't escape anyway.
เอาอย่างนั้น ก็ได้ยังไงนายก็หนีไปไม่ได้อยู่แล้ว
Okay, search for the fuse box.
เอาละ งั้นก็ไปหากล่องไฟก่อนเลย
There should be a utility room nearby.
น่าจะมีห้องช่างอยู่แถวนี้อยู่ เฮปเปอร์
Hepper, check the other entrance.
ลองไปดูทางออกอีก
You two search that tunnel.
ทางนะส่วนนายสองคนไปค้นอุโมงค์
It's a maze, but if Waltz is hiding here,
มันอาจจะซับซ้อนหน่อย แต่วอลส์ถ้า อยู่ที่นี่แล้วก็มันต้องทิ้งร่องรอยไว้แน่
he had to leave a trail like any slug.
นะเหมือนหอยทากอะมันต้องทำไมมันต้องเปรียบเทียบด้วยวะ <laughs> มาถ้าอย่างนั้นเราก็ไปตามหาร่องรอยก่อนแล้วกันนะ
We're waiting, Aiden.
เริ่มจากห้องนี้ที่พี่ตัวแน่นเมื่อกี้เขาออกมาก่อน โอ้ยมีร่องรอยเราเก็บร่องรอยนี้กลับไปก่อนในนี้มีร่องรอยไหมโอ้โหอันนี้ก็มีร่องรอยเหมือนกันโอ้ร่องรอยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อุ้ยมีร่องรอยอีกอันนึงมีอีกไหม โหห้องนี้ร่องรอยเพียบเลยห้องร่องรอยใหญ่ซะด้วย มาเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนแล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวตาม mark ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ไม่มีอะไรนะห้องนี้ไปงั้นเราก็ไปค้นห้องต่อไปเลยแล้วกัน
Do you have anything?
เฮปเปอร์เจออะไรหรือเปล่าเนี่ ย
There are some wires,
ก็มีสายไฟ อะ
but it's all flooded.
แต่ว่าน้ำท่วมไปหมด เลย
This doesn't look good, Lieutenant.
นี่ดูไม่ดีเลยผู้หมวด
The equipment's been shut down for 15 years.
ของพวกนี้มัน ไม่ได้ใช้งานมา15 ปีแล้วเนี่ย
Keep looking.
หา ต่อไป
Hopefully that's not the reason for the short circuit.
หวังว่า นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้ไฟลัดวงจรนะ มันอาจจะเป็นเหตุผลอื่นหรือเปล่ามันอาจจะมีแบบว่า intruder <laughs> นะเห็นตอนแรกหาตัวกันอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้วอลส์น่ะ ไม่ใช่มันเป็นคนตัดไฟเองอะ มาขอดำน้ำก่อนเลยแถวนี้มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ยังใช้โซน่านิดนึงมองไม่ค่อยเห็นเลยในน้ำมืดเหลือเกิน โอ้โหนี่เป็นเรื่องจริงที่ผมไม่กล้าลงมานะน้ำมืดๆอย่างเงี้ย <laughs> โคตรน่ากลัวเลยอะ ไหนมีอะไรแถวนี้อุ้ยมีบูปรินด้วย เดี๋ยวขอ loot ของนิดนึงก่อนแล้วกันนะอันนี้มี cordyceps เอาไว้ทำอะไรวะยังไม่รู้เลย อาจจะไว้ใช้ craft ยาหรือเปล่า
Someone was here.
มีคนอยู่ที่ นี่อะเนี่ย
I yanked out the cord.
นะสายมันคงไม่ถอดตัวเองหรอก งั้นเราก็เสียบคืนให้แล้วกัน มาไฟกลับมาละ มันก็ได้เวลาแล้วล่ะเดี๋ยวตอนนี้อะไรอ่ะอุ๊ยยาพ่นอ่ะขอสักหน่อยแล้วกันตรงนี้มีกระเป๋าด้วยไม่ได้สังเกตได้ไงวะเนี่ยโอ้โหได้บุหรี่กับน็อตมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อาจจะไม่ได้คุ้มเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ ไม่มีอะไรแล้วนะตัวนี้เปิดได้ไหมไม่น่าได้หรอกงั้นไปกันเลยดีกว่าตอนนี้ ฮึบอุ้ยมีรอยเท้าด้วย
Has Hakon been through here?
เอ้นี่ Hakon เคยผ่านมาแถวนี้ ปะเนี่ย
I barely made it this far.
เพิ่งมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่ด้วย
<clears throat> Damn.
เวนเอ้ย
Someone must have locked that door.
มีคนล็อกประตู เปิดไม่ออกนะเช็คแล้ว <laughs> กดเปิด2รอบด้วยเดี๋ยวมองหาก่อนมันน่าจะมีอันนี้ไงทางเข้า เกมมันคงไม่ปล่อยให้เราตันหรอก มันต้องมีทางเสมอขอปีนขึ้นไปหน่อยนะ สูงนิดนึง ทิ้งตัวเข้ามาเลย เฮ้ย นั่นใครวะ เฮ้ยนั่นมันนี่จับมัน เฮ้ยเจอตัวแล้วเหรอเร็วจังเลยอ่ะเรายังตามไม่ทันเลย เดี๋ยวขอเปิดประตูนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อมีโอกาสได้ใช้ นี่ห้องเดิมไปเราไปต่ออุ้ยมีกล่องด้วยซะหน่อยสายไฟ2เส้น มาลืมไปเราต้องตามหาร่องรอยป่ะมาขอดูหน่อยมีร่องรอยป่ะอุ้ยมีร่องรอยนี่ร่องรอยร่องรอย อุ้ยนี่ก็มีร่องรอยเหมือนกันอันนี้ก็มีร่องรอยอุ้ยในกล่องนี้ก็มีโอ้โหมีร่องรอยเยอะแยะเลย <laughs> มีอะไรอีกปะเนี่ย เฮ้ยไอ้ทองทองนี่คืออะไรวะ เอาไอ้ห้องนี้ยังไม่ได้เข้านี่หว่าลืมไปเลยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามันติดกับห้องนี้แปลว่าห้องที่เราผ่านมาเมื่อกี้มันน่าจะมีทางเข้าปะมองหาก่อนอันนี้ไง ป่ะคานกันยาวๆโอ้โหทางยาวเหลือเกิน มาเดี๋ยวทำให้เวลาบินได้หน่อยดีกว่า เฮ้ยแล้วมีหมวก artifact ด้วยโอ้โหมาจัดมาเลยนี่เป็นสาย defense ด้วยนะไหนขอดูหน่อยดิว่ามีอะไรบ้างโอ้โหถือว่า status ไม่เลวนะสำหรับของในตอนนี้ก็ บวกสายหมัดไปอีก 2.1% นะความแรงแล้วก็เพิ่มระยะการใช้ Survival Sense อีก 4% แล้วก็ระยะเวลา Survival Sense อีก 6% นะป้องกัน damage ตอนเช้า 2.6 แล้วก็เพิ่มความแรงของอาวุธที่ถือ 2 มือด้วยโอ้โหถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว จัดมาเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนทั้งเซตเลยแล้วกันนะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันผมเน้นไปที่สาย defense อาวุธหนักนะแต่เสื้อมันเป็นสายธนูอะแต่ถือว่า status มันใช้ได้อยู่ไปกลับเข้าเนื้อเรื่องเลยดีกว่า
You're gonna pay for Lucas.
นายต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำกับลูคัสไว้
Still on Jack Matt's leash?
นี่ยังให้ แจ็คแมสใส่สายจูงให้อยู่อีกเหรอเอามึงผลักกูทำไมวะนั่นมันโจทย์กู
Save it for your trial, just before they cut your head off.
เก็บคำ พูดเอาไว้ไปใช้ ตอนสอบสวนเถอะนะก่อนที่ หัวจะหลุดออกจากบ่า
Do you really think that's how this is going to play out, Lieutenant?
นี่คิดจริงๆแล้วว่า มันจะไปจบแบบนั้นน่ะผู้หมวด
Lucas's death was just the beginning.
การตายของลูคัสน่ะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละ
You admit you had him killed.
นี่แกเพิ่งจะสารภาพเองนะว่าแกเป็นคนฆ่าเขาเนี่ยเฮ้ยมันไส้
Take him.
เอาตัวมันไปเฮ้ยทำไมท่าทางมันแบบว่าองอาจจังวะ
Why does his death bother you?
<laughs> ทำไมการตายของเขาถึงกวนใจนายนักล่ะ
You're not enjoying your new role?
นี่นายไม่ชอบความก้าวหน้าในการงานหรือยังไงเนี่ย ขอหยิบทิชชู่ขึ้นมาหน่อยนึง
New status, new challenges,
นะยศใหม่ความท้าทายใหม่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ
new possibilities.
Don't I deserve a thank you for making this possible?
ไม่ใช่ว่า จริงๆแล้ว นายต้องขอบคุณฉันเหรอที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ย
Nicely put.
ใช้ได้เลย เนี่ยพูดมากเหลือเกินนะใส่
Now enough of your crap.
กุญแจมือมันซะฮัปเปอร์
Cuff it, Hepper.
I'm glad you finally joined us.
ฉันดีใจนะที่ นายมาร่วมวงได้ เนี่ย
Now, give back what you stole from me.
ทีนี้ ก็เอาสิ่งที่นายขโมยไปคืนมาได้ละ
Give back the key, boy,
เอากุญแจมาไอ้หนู
or you will all die.
ไม่งั้นทุกคนตายแน่โอ้โหมันต่อยหินเหรอวะน่ะ เฮ้ยโอ้โหมันไม่ธรรมดาโอ้ย โอ้โหมัน ไม่ธรรมดาจริงๆมันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย อย่างนี้ไงที่เขาเรียกว่า1 รุม 4แกต้องชดใช้กับสิ่งที่แกทำลงไป เฮ้ยมันได้กุญแจไปแล้ว
A little boy wants to pretend he's a grown-up,
ไอเด็กน้อยที่ แซงทำเป็นผู้ใหญ่นะ
but he's no grown-up, just
แต่มัน ก็ยังไม่โตสักที
a precious
ก็ยังคงเป็นเด็กน้อยอยู่วันยังค่ำ
little boy.
ไม่นะกูต้องสลบไปอีกกี่รอบเนี่ย โอ้โห นี่ตั้งแต่เข้าเมืองมานี่กูสลบไปกี่รอบแล้วมันเนี่ย โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ดูนู่นซะก่อนสิตรงนู้นน่ะ เหมือนจะมีคนขยับอยู่นั่นน่ะ ตอนนี้เจ้านายไปที่โรงงานแล้ว ต้องบอกให้เขารู้ไหม เดี๋ยวก่อนนะมีบางอย่างแปลกๆกับไอ้หมอนี่นะเนี่ย มาเพิ่งฟื้นนะเนี่ยก็ต้องสู้ซะแล้วเหรอเนี่ย เปิดก่อนเลยแล้วก็เผาแม่งเลยขอประเดิมตัวแรกก่อนแล้วกันจัดการแบบโหดๆเอาแบบเถื่อนๆ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โหแม่งตบโคตรแรงแม่งตบหน้าทิ่มเลย <laughs> โอ้โหกระโดดทีแม่งทะลุโลก มาสักทีแล้วกันนะโอ้โหทรงพลังมาก